สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้เรื่องการคมนาคมของเด็กๆกันนะคะ กิจกรรมในครั้งนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการเล่น การลงมือทำจริง และเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันค่ะ ฐานที่หนึ่ง การคมนาคมทางบก กิจกรรมประดิษฐ์รถยนต์จากลังกระดาษ คุณครูและนักเรียนช่วยกันออกแบบและคิดสร้างสรรค์ เรามีการจำลองขับขี่บนเส้นทางเพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องกฎหมายจราจรอีกด้วยค่ะ ต่อไปเราไปชมฐานที่สองกันเลย เรื่องการคมนาคมทางน้ำ เราได้ร่วมกันระบายสีประดิษฐ์ป๊อปอัพและประดิษฐ์เรือเป็นของตัวเอง เราจะพาเด็กๆได้ร่วมกันแข่งขันล่องเรือลอยน้ำกันค่ะ มาดูกันสิว่าเรือใครจะไปได้ไกลที่สุด และฐานสุดท้ายการคมนาคมทางอากาศ เด็กๆร่วมกันพับเครื่องบินกระดาษตามสไตล์ของตัวเอง ถ้าพร้อมกันแล้วเตรียมตัวปล่อยเครื่องบินล่องลอยกลางอากาศไปเลย